ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว mobile gamer ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Stone Age Begins ครับผม คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ สิบสอง แล้วนะครับ สำหรับคลิปที่ สิบสอง ตอนแรกผมสัญญากับเพื่อนๆไว้ว่า จะทำเป็นรีวิวอารีนานะครับ ต้องกราบขออภัยจริงๆ เพราะว่า ผมลงอารีนาวันนี้นะครับ ลืมกดอัดวิดีโอนะครับ งั้นขอข้ามคลิปอารีนา ไปก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้ามีโอกาสจะกลับมาทำคลิปอารีนาให้ดูอีกทีนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับอารีนา ได้ของรางวัลมาแล้วนะครับ อ่าของผมนะครับจบอารีนานะครับได้ที่ อ่า สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ได้เพชรมาทั้งหมด แปดสิบแปด สองร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ขนนกนะครับ กดรับทั้งหมดนะครับ ได้คิดตั้นทั้งหมด สามร้อยหกสิบสอง นะครับขนนกชื่อเสียง หกพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ จะมา รีวิวนะครับ เจ้า ตัว ละครนะครับที่ เอาไว้ขี่ไดโนเสาร์นะครับ ก็มี สองตัวนะครับตัวแรกก็คือ นะครับ ตัวแรกก็คือเพื่อนๆดูไปแล้วนะครับว่ามันจะเป็นตัวนี้ครับเจ้า บูดดี้นะครับก็คือเป็นตัวที่เริ่มตั้งแต่ให้มานะครับ อ่าตัวที่สองนะครับ ลูซี่ครับ นะครับตัวนี้เป็นตัวผู้หญิง ตัวแรกนะครับที่เกมให้มานะครับเป็นตัวที่สองต่อจาก เจ้าวูดดี้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมก็จะมา รีวิวเจ้าตัวนี้ครับ คาวีครับ นะครับคาวีนะครับ เพื่อนๆจะได้ก็ต่อเมื่อนะครับ มี stone ครบ ห้าแสน นะครับ แล้วก็ขนนกชื่อเสียงนะครับที่ได้จาก ลงอารีนานะครับครบ สามหมื่น นะครับ นะครับตัวนี้ผมครบแล้วนะครับตามเงื่อนไขนะครับ ผมก็ จะกด รับมาเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวที่หล่อและเท่นะครับถือขวาน นะผมอยากได้ เก็บ ในตัวขนนกชื่อเสียงมา นานพอสมควรนะครับ นะกดเลยรับเลยนะครับ ปึ๊บ ห้าแสนกับขนนกชื่อเสียงสามหมื่น ปึ๊บ ได้มาแล้วครับคาวีครับผม น่า
ฮ่าฮ่าเจ้าก็ตกหลุมรักข้าเหรอ หากสุดขั้วเกินไปก็ส่งเสียงหน่อย
โอ้เสียงหล่อเลยครับ เจ้าต้องการข้าเหรอ ไม่คง คงไม่ใช่แฟนตัวยงหรอกนะ นะครับ น่าจะเป็นตัวที่ดูหล่อที่สุดในเกมแล้วนะครับ อ่า เรามาดูท่าของเจ้าคาวีกันนะครับ ที่ตัวนี้ที่ผมเพิ่งจะทำมานะครับ ปึ๊บ ท่าที่หนึ่งนะครับ ความมั่นใจของคาวีนะครับ ใช้พลังงาน หนึ่งพันสองร้อย นะครับ พลังโจมตีของไดโนเสาร์นะครับ พรรคพวกทั้งหมดเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีคาวี สองรอบนะครับ อ่า เมื่อธาตุหลักของเป้าหมายเป็นธาตุลมนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของคาวีนะครับ อ่า ท่าที่สองครับ ค่าคือคาวีนะครับ ใช้พลังงาน หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ สร้างความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งแถวนะครับ หนึ่งแถวนี้ต้องไปดูกันอีกทีว่าจะเป็นหนึ่งแถวหน้ากระดาษหรือหนึ่งแถวลึกนะครับ อ่า เมื่อธาตุหลักของเป้าหมายเป็นธาตุดินนะครับ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายทำให้มึนงงนะครับ สองรอบนะครับ มึนงงสองรอบนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ ถ้าในอารีนานี่เป็นการชี้ชะตาได้เลยนะครับ สองรอบนะครับ ท่าที่สามครับ ผู้เพาะพันธุ์ที่แท้จริงนะครับ ใช้พลังงาน หนึ่งพัน นะครับ อัญเชิญ เทโรซอร์ขนาดยักษ์ที่คาวีเลี้ยงนะครับ อ่า มันจะมีวงเล็บว่าเมื่อเป็นพรรคพวกนะครับ ไดโนเสาร์ที่ว่างอยู่หนึ่งตัวจะกลับมาทันที หนึ่งตัวนี่จะกลับมาผมไม่แน่ใจว่าจะรวม จะรวมถึงตายด้วยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้า อ่า มันมีเลเวลสูงๆนะครับ ผมจะเอากลับตัวนี้กลับมารีวิว เป็นตัวหลักอีกทีนะครับ นี่เป็นเฉพาะกิจไปก่อนละกันนะครับ อ่า เมื่อ เมื่อเป็นศัตรูนะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูถอนตัวจากการต่อสู้หนึ่งรอบนะครับ อ่า อันนี้น่าจะมีผลในอารีนาด้วยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูถอนตัวจากการต่อสู้หนึ่งรอบ หมายความว่า อ่า ศัตรูก็จะไม่ ไม่ยอมตีนะครับ ในรอบรอบนั้นหนึ่งรอบนะครับ อ่า ไปดูท่าสุดท้ายนะครับ จิตวิญญาณนะครับ เมื่อไดโนเสาร์พวกตายนะครับ ฟื้นฟูพลังงานของคาวีเพิ่มเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อธาตุหลักของเป้าหมายเป็นธาตุลมนะครับ ฟื้นฟูเพิ่มเติมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับ นะครับ อ่า สำหรับเจ้าคาวีนะครับ ก็จะใช้ อ่า อาวุธหลักเป็นขวานนะครับ อ่า คราวนี้จะมาอีกตัวนึงครับ ตัวนี้นะครับ ซาร่านะครับ ก็คือต้องใช้สโตนในการซื้อนะครับ สองแสน นะครับ ตัวนี้ต้องเหมือนบังคับซื้อนะครับ ถ้าไม่งั้น เพื่อนๆจะไม่สามารถ ทำ quest นะครับ map แปดน่าจะเป็น แปด สอง หรือแปด แต่ map แปดนะครับ แต่ผมไม่ไม่แน่ใจว่า map ย่อยที่เท่าไหร่นะครับ ต้องซื้อนะครับ ไม่งั้นก็ไม่สามารถรับเจ้า ไอ ไดโนเสาร์แดงนะครับโมโกโรสได้นะครับ อ่างั้นผมก็ซื้อเลยนะครับปึ๊บสองแสนครับ อ่าได้ซาร่าแล้วนะครับคราวนี้
<laughs> กลิ่น stone ถ้าเป็นที่ที่ไดโนกลายเป็น stone ที่นั่นก็คือสวรรค์ของข้า
เสียงอ่อนเสียงหวานนะครับเป็นไดโนเสาร์ <laughs> ไม่ใช่ไดโนเสาร์ขอโทษครับเป็นตัวผู้ขี่ที่น่าจะ เซ็กซี่ที่สุดในเกมแล้วนะครับ อ่า สำหรับซาร่านะครับไปเราไปดู skill กันนะครับ อ่า ซาร่านะครับชี้เป้าโจมตีพลังงานหกร้อยนะครับ สร้างความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งตัวหนึ่งคนนะครับการโจมตีปกติของพวกทั้งหมดเน้นเป้าหมายหนึ่งรอบนะครับ ผลเพิ่มเติมพลังป้องกันของเป้าหมายลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาหนึ่งรอบนะครับแค่สองครับ ความเชื่อของซาร่าใช่ครับใช้พลังงาน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ พลังโจมตีของไดโนเสาร์ของพรรคพวกทั้งหมดเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองรอบนะครับ เมื่อเป้าหมายเป็นธาตุไฟพลังป้องกันเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ท้ายสามครับ อ่า เชื่อค่าเท่านั้นนะครับพลังงาน หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ พลังป้องกันของไดโนเสาร์พรรคพวกหนึ่งตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสองรอบนะครับผลเพิ่มเติม สร้างโล่พลังป้องกันความเสียหายทั้งหมดสองครั้งนะครับ อ๋อตัวนี้ผมเห็นมี คนใช้ใน arena เยอะเหมือนกันนะครับผมก็ว่าไอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้มันสร้างโล่ได้ด้วยเหรออ๋อมันเป็นผลพวงจาก skill ของซาร่านะครับ อ๋อถ้าอย่างนั้นก็เป็นเป็นตัวที่น่าปั้นตัวหนึ่งเลยนะครับ อ๋อ ซาร่าจะใช้สนับนะครับ เป็นเป็นอาวุธหลักนะครับ ท่าสุดท้ายนะครับ ความหมกมุ่นของซาร่านะครับเมื่อจับศัตรูล้มเหลวมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลองจับเป้าหมายเดียวกันอีกครั้งนะครับอ๋อตัวนี้ ซาร่านะครับมีดีตรงที่ว่า จับไดโนเสาร์ใน map นะครับแบบบางทีเพื่อนๆจับพลาดหนึ่งครั้งนะครับมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะไปจับไดโนเสาร์อีกรอบนะครับตัวนี้น่าจะเป็นสาย ไว้จับไดโนเสาร์นะครับ โอเคครับตัวนี้ก็ ผ่านเงินไปแล้ว เจ็ดแสน นะครับเพิ่งจะได้มาจาก ถ้ำมายานะครับ ใช้ไปแล้ว เจ็ดแสน นะครับโอเคสำหรับคลิปรีวิวตัวนี้นะครับ คลิปรีวิว monster นะครับก็ คงจะพอไว้แค่นี้ก่อนละกันอ่า แต่อย่าเพิ่งไปไหนครับ วันนี้นะครับมีเซอร์ไพรส์ครับผมครับ ไปดูกันนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็มีเพชรจำนวน สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับ ว่า งวดที่แล้วผมได้ไดโนเสาร์ตำนานไปแล้วนะครับ วันนี้จะได้อะไรนะครับ เป็นตัว ตอบแทนนะครับของ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ คราวนี้เราไปดูกันนะครับว่า สองพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับ ผมจะได้อะไรนะครับ
ผู้ช่วยของศาสตราจารย์เลอซีน เอเลียค่ะ
อ่าไปดูกันครับ เอเลีย ตัวนี้จะได้อะไร สองพันเจ็ดร้อย เพชร หนึ่ง สอง สาม แต่แดง โอ้ย มีแต่ไข่ขาวกับไข่ทองคำ ว้าวันนี้งวดนี้นะครับ ได้ไข่ทองคำใบเดียวนะครับ จากงวดที่แล้วนะครับ ที่ผมเปิดไปตัวแรกได้ครับ ได้ ตำนาน แล้วก็ไข่ทองคำ ทั้งหมดสามใบ งวดนี้ใบเดียวนะครับ อ่า ไม่เป็นไร เรามาเปิดไล่จากด้านล่างนะครับ ดูว่ามันได้อะไรดีนะครับ เออ จาฮัทครับ ฟีโน่ครับ โกบี้ครับ คีคารอสครับ จาฮัทมาสองตัวครับ โกบี้มาสองตัวครับ คากอนครับ มูอี้ครับ อ่า แล้วมาดูไข่ ตัวคริสตัลนะครับ น่าจะเป็น อ่า พลังงานลมครับ สี่ดาว อ่า มาลุ้นกันนะครับ ว่าไข่ทองคำของผมจะได้อะไรนะครับ โอเค ได้ แซนดี้จาร์ดนะครับ ตัวนี้ เห็นมีคนเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า โอเคครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ก็ได้ มาแค่ตัวเดียวนะครับ ไม่เป็นไรครับ เก็บใหม่นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ สุ่มไข่นะครับ แล้ว ยังไม่ได้ตำนานนะครับ ก็ผมก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอให้ได้ตัวตำนาน กันสักทีเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องกราบลา ไปก่อนนะครับ แล้วก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ โปรดช่วยติดตามกดติดตามนะครับ กด Subscribe Channel ของผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับ ผมก็จะมารีวิว นะครับ อะไรต่อไปนะครับ ติดตาม ชมคลิปหน้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม